สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำดาบยูตะนะฮะอ่าไอคนที่มันแบบว่าแทงมากี่จึกจึกจึกอยู่ท้ายกระบะนะครับมาดูกันว่าทำยังไงนะครับแล้วก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะผู้ชม ซึ่งโค้ดใส่ตรงนี้เลยนะฮะนี่กดมาที่ setting นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ายูตะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็พิมพ์เล็กด้วยนะครับนี่ยูตะนะครับอ่าแล้วก็ใส่ได้เลยแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะได้ของสวมใส่นี่ลิกะนะครับลิกะ accessory มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงฮะนี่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 ระดับ เอส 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 โอ้โหนะว้า เย็ดเคน่ากลัวชะมัดเลยนะครับนี่ฮะดูดิฟันแหลมเตอร์แล้วก็ดวงตาน่ากลัวมากแล้วก็มีเล็บ อ่าเล็บที่ยาวมากเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็แบบว่าเป็น stand เรานะครับผมนี่ฮะก็ซึ่งแบบว่าน่าจะบวก damage แล้วก็บวกพลังแบบว่า defense นะครับนี่ฮะ defense แล้วก็ความเร็วอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับนี่ไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรนะผู้ชมผมก็มั่วไปงั้นแหละนะครับนะแต่ก่อนจะรับชมขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate ห้าส่งของไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอ่าแล้วก็ขอบคุณรหัสจากคนนี้นะครับ เอ จี โต๊กนะครับนี่ฮะเจ้าของ ไอ ดี นะครับนะขอบคุณมากๆที่ให้พี่ยืมรีวิวนะครับแล้วก็ยูตะ เอ พี ซี จะอยู่ที่เกาะอีเวนต์นะครับนี่นะฮะก็ใช้ของตามนี้เลยนะครับก็จะมีของใหม่ของเก่าด้วยนะฮะมาดูนะว่าแต่ละอย่างหายังไงนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนนะภายในแป๊บเดียวเราจะหาได้แบบสบายๆเลยนะครับนะเขาบอกว่าดาบยูตะเนี่ยหายากในระดับ เอส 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 นะครับนี่ฮะซึ่งดาบของมันเนี่ยจะอยู่ในระดับ เอส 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 โอเคนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มสอนกันดีกว่านะผู้ชมนี่ฮะระดับ เอส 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 เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูไอเทมสองชิ้นนะครับที่เราต้องหาเลยก็คือยูตะคาตานะแล้วก็ตามด้วยเบสนะฮะนี่ฮะซึ่งให้เรามาที่เกาะอีเวนต์นะครับ เกาะอีเวนต์จะอยู่ใกล้เกาะแรกตรงนี้นะฮะแล้วก็มาที่นี่แล้วก็ตียูตะนะครับนี่มันจะมีคำว่าอีเวนต์นะครับอนาคตอาจจะหายไปเหมือนทันจิโร่นะครับนี่เราก็ต้องมาตีแล้วก็หาไปเลยโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ยูตะคาตานะแล้วก็ตามด้วยเบสนะครับนี่ฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะสองอย่างนี้นะฮะก็ให้เราเนี่ยจัดการเลยจนกว่าจะได้แล้วก็เก็บใส่กระเป๋านะฮะซึ่งแบบว่าอาจจะ drop ยากนิดนึงเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูชิ้นนี้กันดีกว่าลิกาโซนะครับได้จากการลง dungeon นะครับนี่ฮะชิ้นนี้เลยลิกาโซนะครับอ่าได้จากการลง dungeon แล้วก็ dungeon เนี่ยมันจะเกิดประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วก็เวลามันเกิดมาแล้วมันจะหายไปรวดเร็วมากประมาณหนึ่งนาทีกว่านะครับนี่เราก็ลองหาดูครับนี่ฮะซึ่งก็มันจะเกิดหลายเกาะมากเลยเกาะแรกไม่เจอเกาะอีเวนต์อาจจะอยู่เกาะอีเวนต์หรือไม่ก็เกาะบอสนะครับนี่แล้วก็หาไปเรื่อยๆนะฮะอ่ามันจะเกิดสามนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีประมาณนี้ครับอ่าประมาณหกนาทีก็เกิดนี่ แล้วก็หาไปเรื่อยๆครับมันจะเป็น dungeon สีแดงประตูสีแดงเหมือน warp gate เออตอนนี้ก็ยังไม่เจอนะครับไม่ไม่รู้อยู่เกาะไหนกันแน่เอาละครับก็ dungeon จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะอ่าสีแดงๆครับแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยไปหาลิกาโซนะครับจากการลง dungeon ไปดูกันว่า dungeon จะเป็นยังไงเอาละครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ dungeon นะครับก็จะมีทั้งหมดห้า wave ที่เราต้องจัดการนะ wave ที่ห้าคือ wave สุดท้ายนะครับมันจะมีคามาโดะทันจิโร่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจัดการมันเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีโอกาส drop ของนะครับนี่อ่าแต่ว่าไอตัวนี้มันจะถึกหน่อยนะฮะ drop ปะ ไม่ drop นะครับนะถ้าก็ถ้าเกิดว่า drop ก็เก็บใส่กระเป๋าแล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ออกเกมได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ลิกาโซนะแต่ถ้าไม่ได้ก็กดตรงนี้นะครับอ่าเริ่มใหม่ได้นะครับหรือว่าจะออกเกมได้ตอนที่แบบว่าเราได้ของแล้วนะครับนี่หรือใครไม่ได้นะเกลือครับลงต่อเลยนะครับนี่ไม่ต้องเสียเวลาออกเกมแบบหา dungeon เรื่อยๆนะครับแล้วก็ลงต่อเนื่องเลยจนกว่าจะได้ต่อมาก็ให้เราเนี่ยทำการหา Orb Soul นะครับนะ Orb Soul เนี่ยจะอยู่ที่เกาะโอคารุนนะครับนะก็ให้เราตีบอสยูจิยูจิจะเกิดอยู่ตรงนู้นนะครับนะข้างหลังเกาะแรกครับนู่นแล้วก็ไปที่นั่นเลยครับนะอ่าเกาะอุโมงค์ครับนี่ฮะอ่าถ้ามีประตูก็วับไปโอคารุน Island นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้หลังเกาะแรกนะผู้ชมนะฮะแล้วก็ยูจิจะเกิดประมาณ สองถึงสาม นาทีมั้งนะมันจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่พอมันเกิดแล้วเราก็ตีเลยมันจะ drop Orb Soul สี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแล้วก็มาดูชิ้นสุดท้ายกันดีกว่านะชิ้นสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนว่าหาตรงไหนชิ้นสุดท้ายเลยก็คือ Infinity Orb นะฮะก็ให้เราเนี่ยไปที่เกาะโกโจนะฮะอ่าก็ซึ่งแบบว่าสมมติว่าเราอยู่เกาะแรกนะครับเราก็หันไปตรงนี้ครับนี่ หันไปทางนี้นะแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะเจอเกาะโรงงานตรงนู้นนะครับแล้วก็เดินทางไปที่เกาะโรงงานก่อนนะครับพอถึงเกาะโรงงานแล้วนะครับนะมันจะมีเกาะอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นไหม นู้นเลยแล้วก็เดินทางไปเลยครับมันจะเป็นเกาะโกโจนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต warp ไปแล้วกันนะครับ Tower Island นะครับจะเป็นเกาะหน้าตาแบบนี้นะฮะ จะอยู่ใกล้เกาะหัวกะโหลกนะครับนี่เกาะหัวกะโหลกแล้วก็มาที่นี่ปุ๊บปฏิอาจารย์โกโจเลยครับนี่อาจารย์โกโจจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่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  อ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลยแล้วก็มันจะเกิดประมาณสองนาทีนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยหา Infinity Orb ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่จัดการมาเลยอาจารย์โกโจนะไม่ต้องกลัวมันนะครับนะเออโอเคตอนนี้ผมเผลอเปิดประตูไปซะแล้วนะครับอ่าได้ไหมไม่ได้นะครับผมพอเราได้ครบทุกอย่างแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ผมสอนไปนะครับนะก็ให้เราเนี่ยไปที่เกาะอีเวนต์นะครับอ่าเอาของไปทำที่เกาะอีเวนต์ได้เลยนะครับนี่ ปึ๊บนะครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ยเอามา craft ได้เลยตรงนี้นะครับนี่อ่าแล้วก็ใช้ยูตะคาตานะแล้วก็เบสสองอันนี้ได้จากเกาะอีเวนต์แล้วก็ตามด้วยลิกาโซได้จากการลง dungeon Orb Soul นะครับ Orb Soul ได้จากการไปตีเกาะโอคารุนยูจินะครับนะเกิดทุกประมาณสองนาทีแล้วก็ Infinity Orb นะครับได้จากการตีอาจารย์โกโจแล้วก็ไปหาเงินร้อยล้านบาทนะครับแล้วก็ตามด้วยหนึ่งแสนเพชรแล้วก็ซื้อได้เลยเพียงแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมก็จะได้ยูตะมาแล้วนะครับผมนี่ฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่านะครับนะถ้าเกิดว่าใส่คู่กับชุดเนี่ยมันจะยิ่งจับยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูกันเลยผมขออนุญาตใส่หูฟังก่อนนะครับว่ามันมีเสียงเกมเปล่า ถ้าฟันก็เป็นแบบว่าเสียงฟันเหมือนทุกดาบแหละการฟันก็เหมือนทุกดาบเลยนะฮะส่วน damage ไม่แน่ใจนะว่าจะแรงกว่าพวกแบบว่าดาบอะไรต่างๆไหม ทันจิโร่สามเสียนอันนี้ล่ะ อันนี้ก็สามเสียนเหมือนกันครับแรงพอๆกับทันจิโร่ วี สอง นี่ ส่วน skill แรกนะฮะ เป็นการใช้สายเวทแบบว่า Black Flash นะครับผมนี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับนี่เหมือนเป็นการใช้ Black Flash Black Flash ประกายทมิฬนะครับนี่ยังไงใช้หมัดต่อยปะ เหมือนจะเป็นการใช้หมัดเออหมัดต่อยนะครับ Black Flash นะครับ skill สอง เป็นการปาคลื่นนะครับนะอ่าปาคลื่นแบบว่าดาบไปออกไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะนี่ ปาคลื่นนะครับอันนี้คล้ายกับดาบอะไรวะซิกปะเออนะครับแล้วก็ skill สาม เป็นการใช้ริกะออกมาตบแล้วก็หายไปแบบรวดเร็วนะครับนี่ ออกมาแป๊บเดียวแล้วก็หายไป เออนะฮะกดค้างก็ไม่ได้ด้วยส่วน damage ก็น่าจะอยู่ที่หนึ่งแสนล้านนะครับผมหนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับใช่ไหม ในร้อยหกสิบเก้าล้านนะครับโอ้โห skill สี่ ว้าว เป็นการเอาลิกาเนี่ยออกไปยิง beam นะครับนะออกไปจากทางปากนะครับผมเออเหมือนลิงยักษ์อะในดราก้อนบอลนะครับผมนี่ฮะนี่เฮ้ย cooldown โคตรเร็ว มันน่าจะมีเสียงลิการ้องเลยเนาะเหมือนช้างอะเออนะครับ เออมันจะได้ดูน่าเกรงขามหน้าดาบนะครับนี่แต่มันไม่มีเสียงเกมนะครับอ่า แอดมินน่าจะหาเสียงมาใส่ไม่ทันนะครับเออโอเคต่อไป skill ห้าไม่มีครับมันจะมีแค่สี่ skill เท่านั้นนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดูกับ monster ดีกว่าว่าเวลา monster โดนมันจะเป็นยังไง Black Flash โดนเข้าไปก็เจ็บไปครับ skill สอง เป็นการปาคลื่นนะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย skill สาม เป็นการตบนะฮะไม่ได้จับแต่ตบเลยเออเป็นผู้หญิงก็ต้องตบนะฮะ skill สี่ห้า ฮามิฮามิห้านะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้ส่วนท่าฟันก็ประมาณนี้เลยแล้วก็เคลือบฮาคิ skill ก็คงไม่ได้เปลี่ยนสีเนาะอ่า Black Flash ก็เหมือนเดิมนะครับผมนี่ฮะ ราชินีคำสาปบวก ยูตะเออนะครับเออนะครับนะก็ยังไม่ใช่ยูตะเวอร์ชันไม่มีลิกะนะครับเป็นเวอร์ชันที่มีลิกะนะครับผมนี่ฮะ ส่วนไกลขนาดไหนก็ไม่รู้นะอืมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดู damage กันดีกว่านะครับดาบยูตะนะครับนะนี่ฮะปานแห่งความรักนะครับนี่ถ้าฟันก็น่าจะสามแสนแหละนะครับนี่สามแสนกว่า skill ที่หนึ่งครับอ่าเดี๋ยวรอให้แบบว่าตรงนี้หายไปก่อนนะครับ skill แรกเลยนะครับก็หวังว่าจะโดนตัวเดียวนะครับนี่อ่าเดี๋ยวลองตีตรงนี้ก็ได้ ท่าที่หนึ่ง Black Flash นะครับอ่าหกคิดรอบไปสี่สิบเก้าล้านนะครับอ่าสี่สิบเก้า สี่ร้อยเก้าสิบล้านนะครับ skill สอง ฮึบโอ้ท่านี้หกร้อยสามสิบหกล้านนะครับถือว่าแรง skill สามก็เออก็น่าจะเป็นล้านพันล้านเลยนะครับเออก็ดูไม่ออกเหมือนกันแล้วก็ skill สี่ beam beam นี่ก็ทะลุไป สองพันเจ็ดร้อย ล้านเลยนะครับนะอ่าซึ่งแรงใช้ได้เลยแล้วก็ขอบคุณรหัสจากน้องพีไรนะครับนะพีไรนะครับที่แบบว่าให้พี่ยืมรีวิวนะครับผมนี่ฮะเจ้าของ ไอ ดี ที่แบบว่าอยากจะให้รีวิวแต่ว่าคนแรกเขาแบบว่าให้รีวิวก่อนก็เลยแบบว่าคนนี้ก็เลยแบบอยากออกช่องก็เลยให้เขาแบบว่าเออทำแบบยืมของเขามาอัดด้วยเออนะครับผมจะได้ไม่เสียเที่ยวเออเขาจะได้ไม่เสียใจนะครับนี่ อ่าตอนนี้มี เอ็ม ซี ใหม่ด้วยนะ อ่ามี monster ตัวใหม่ อี เอ็กซ์ พี Man นะครับอ่า อี เอ็กซ์ พี Man นะครับไม่รู้ว่ามันให้เวลเยอะหรือเปล่านะครับนะมันก็น่าจะให้เวลเยอะอยู่นะนี่คือหน้ามันหล่อมากเลยแล้วมันก็แก้ผ้าด้วยแต่เราข้ามไม่ตายว่ะ จะมีตัวไหนที่ทำให้เราคัดตุยของเรานี่ ทุบเข้าไปแล้วยิงเข้าไปครับโอ้โห ไอ้เหี้ยมันถึกจัดนะครับเออนี่อยากแบบว่าอยากได้บอสโหดๆตอนนี้ได้บอสโหดๆแล้วแต่ตีเราไม่แรงเท่าไหร่นะครับนี่ นี่ โหแล้วมันจะตายตอนไหนยิงเข้าไปครับดูซิว่ามันจะตายตอนไหนอ่าตานไหมตานไหมแล้วจะได้เวลหรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับเออได้เวลเท่าไหร่ โอ้แต่มันถึกมากนะครับผมเออถึกจริงถึกจังเลยโอ้โห โอ้โหแต่ว่ายุตะสู้ได้อยู่นะ อ่าผสมกับสุกุนะหน่อย สุกุนะอย่าไปเปิดท่าสามเด็ดขาดนะชาร์จโคตรนานเลยครับนะ ผมระเบิดสุกุนะท่านี้จัด นี่ต้องใช้ยุตะเทนนะนี่เจอเมกุมินหน่อย โอ้ยแต่ว่าใช้ไปมานานจะหมดไหมเนี่ย เอ็กโพชั่นนะ เออ เฮ้ยเฮ้ยโดนไปเรียบร้อยไหม เมกุมินน่าจะแรงสุดในเกมน้องเนี่ยนะครับเออโดนทีเดียวแบบว่าเกือบจมเกือบตุยแต่เมกุมินมันแบบ cooldown มันเร็วไง เออ มันมีท่าอื่นด้วยเนาะเมกุมินเนี่ยนะครับเออ นี่ บุ้มกี่นาทีวะเนี่ยตีมันไม่ตุยสักทีเรียบร้อยครับอ่าได้เป็นล้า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 นเลเวลแล้วก็ได้ gem ด้วยนะครับเออไอตัวนี้แต่มันถึกไปหน่อยนะครับอ่าเกิดมาแล้วนะครับเออตอนนี้ได้บอสได้บอสถึกๆมามาทดสอบแล้วนะครับนี่ฮะเออโหดใช้ได้ตัวนี้นะครับความถึกนะครับผมส่วนยุตะก็ถือว่าโหดแหละมันก็พอๆกับทันจิโร่แหละนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าทันจิโร่นี่ มันจะเท่กว่าอันนี้ก็เท่นะเพราะว่ามันมีท่านี้นะครับเออ อ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองรหัสเลยนะน้องอาโต๊กนะครับน้องโต๊กแล้วก็น้องไลนะครับนี่พีไลนะครับนะขอบคุณมากเลยทั้งสองคนแล้วก็มีคนอยากให้ยืมเยอะแยะเลยก็สามารถให้ยืมได้นะครับนะก็แบบว่าที่จริงว่าจะเอารหัสตัวเองมาเล่นแล้วนะครับนะพอดีว่าได้ดาบยุตะแล้วแหละแต่ว่าน้องคุสาทักมานะครับอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า